สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับทัศน์นะครับ แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับพี่สาวคนหนึ่งชื่อว่าพี่เจนนะครับ เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ใช้สินค้าที่ชื่อว่า Revita BLU นะครับ ก็อยากให้พี่เจนเนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกหลังจากการใช้หน่อยว่าใช้ไปแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับสินค้าตัวนี้
ได้ โอเคค่ะเอ่อก็ตอนนี้เนาะเราอายุขึ้นเลขสี่แล้วนะคะ เพราะนั้นแล้วเราก็เริ่มหันกลับมาที่ดูแลตัวเอง วันแรกค่ะที่เราเริ่มทานวิธีการทานคือเราตื่นเช้ามาแล้วเราก็ชงทานเลย แล้วก็จิบทานในระหว่างที่เราแต่งตัวเพื่อที่จะออกมาทำงานเนาะเอ่อความรู้สึกที่ได้คือพอหลังจากที่เรามานั่งทำงานแล้วนะคะ ปรากฏว่าเราไม่อ่อนเพลีย ปกติเราต้องตื่นเช้าๆเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียค่ะ
ก็คือปกติเป็นคนที่ตื่นมาแล้วจะเหมือนนอนพักผ่อนไม่เต็มที่คือเพลียปว่ดหัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่ทานไปแล้วอาการพวกนี้ก็
หายไปเฮ้ยเราก็ตกใจเอ้ย เอ๊ะหรือว่าเราจะคิดไปเองเพราะว่าเรารู้สึกแบบพอเราไปอ่านข้อมูลมาแล้วเรารู้สึก love กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่แล้วเราก็อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเราก็ทานไปเรื่อยๆเพราะว่าเอ่ออยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกว่านี้ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะเอ่อวันที่สามเนอะเราโดนคัตเตอร์บาดนิ้ว
อันไหนครับ
ใช่ เนี่ยค่ะหายไปแล้ว
อ๋อเป็นแผลเป็นแผล
เป็นแผล แต่ว่าไม่น่าเชื่อคือโดยปกติคนเราเวลาเราโดนของมีคมบาดนะคะเราจะต้องระบมที่เรากลับบ้านไปแต่เนี่ยกลับไปบ้านพอเราเอาพลาสเตอร์ออกเราไม่ไม่ระบมแล้วก็โดนน้ำก็ไม่แสบด้วย
ก็เป็นคุณสมบัติของตัว
อืมใช่
Revita BLU ครับที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูสมานแผลอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ทานมาเป็นระยะเวลาประมาณ
ค่ะ หนึ่งเดือนแล้วค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยแล้วเราก็คิดว่าเออเราจะทานอันเนี้ยต่อไปเรื่อยๆรวมถึงเราจะบอกกับคนที่เรารักครอบครัวเพื่อนๆอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดีมากตัวหนึ่งของบริษัทเจอเนสส์
ค่ะ
Global นะครับก็คนที่ดูวิดีโอตัวนี้อยู่ผมไม่อยากให้คุณเชื่อนะครับแต่ว่าอยากให้คุณนะมีโอกาสได้ลองดูก่อนว่ามันดีจริงตามที่เขาบอกว่าไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่เจนมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ